มาดูนะครับ ยางที่ค้างนะครับ ยางที่อมน้ำฝนแล้วก็จะมีน้ำเปรี้ยวหรือน้ำเลี้ยงไหลออกมาเหมือนเดิมนะครับ ก็ไว้เล็กน้อย เพราะยางเราไม่ได้หยอดน้ำกรดนะครับ ก็รินออกแล้วก็วางนะครับ วางปุ๊บไม้ค้ำกันล้มนี่ยืมของมาเนี่ยของสาวผู้ไทยเนี่ย นะครับคลองหกสิบห้านะครับ ก็จะแควกหรือปัก เส้นหน้านะครับ ปักที่เส้นหน้านะครับ เพื่อให้ได้ท่อน้ำยางนะครับ ขูดเบาๆนะครับ ขูดธรรมดานะครับ ไม่ต้องซอยมากนะครับ ขูดธรรมดาและอย่าให้เข้าเนื้อนะครับ ขูดธรรมดานะครับ แล้วก็ปล่อยให้น้ำร่องลงมานะครับ ปล่อยให้น้ำร่องน้ำยางลงมานะครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมเบาสมพรในช่องคนเดินดินกรีดยางพารานะครับผมวันนี้สมพรก็ เก็บเก็บเล็กเก็บน้อยมาฝากเพื่อนๆนะครับ ยางที่ว่าโดนฝนลาดนะครับ หรือยางหน้าเอือดนะครับ ยางหน้าเปียกนะครับ ถ้าเรากรีดแล้วมันจะอาบหน้านะครับ ทีนี้ถ้าคนที่จำใจต้องกรีดนะครับจำใจต้องกรีดนะครับเนี่ย เน้นย้ำนะครับว่าจำใจต้องกรีดนะครับ จะด้วยปัญหาอะไรต่างๆนานานะครับ ก็สมพรก็จะมีเทคนิค มาให้ท่านชมนะครับ ว่ากรีดยังไงไม่ให้อาบหน้าแล้วก็ให้ลงถ้วยนะครับกรีดยังไงไม่ให้อาบหน้าแล้วก็ลงถ้วย แต่แนะนำเทคนิคตรงนี้นะครับ ไม่แนะนำให้กรีดในขณะที่ต้นยางเปียกนะครับ หรือยางหน้าเอือดนะครับ จะทำให้ตายนึ่งหรือติดเชื้อง่ายนะครับแต่ถ้าว่าด้วยเหตุผลบางประการอาจจะเป็นหนึ่งเจ้าของสวนบังคับมั่ง หรืออยากได้มั่ง หรือบางทีหนีฝนมั่งนะครับ ก็จำใจต้องกรีดนะครับ สมพรเอ่อสมพรก็จะมาแนะนำเทคนิคให้นะครับ แนะนำเทคนิคให้ขั้นแรกที่เรากรีดนะครับ จะไม่ให้อาบหน้านะครับ จะไม่ให้อาบหน้าหรือลงถ้วยนะครับ ต้องดึงท่อออกก่อนนะครับ ดึงท่อออกก่อนนะครับ ดึงท่อออกนะครับโดยใช้มีดประจำที่มีดที่มีดเราใช้ประจำนะครับก็จะเป็นคลองแปดสิบห้านะครับสำหรับยางแก่นะครับถ้าเป็นยางอ่อนก็จะใช้หกสิบห้านะครับทีนี้เรามาดูว่ากรีดแล้วนะครับหน้ายางเปียกตรงนี้นะครับจะอาบหน้าไหมนะครับจะอาบหน้าไหมทีนี้สมพรก็จะมาแก้ไขนะครับว่าวิธีแก้ ทำยังไงถึงจะไม่อาบหน้านะครับ ขั้นแรกเลยเรากลัวที่ยางจะไม่ลงนะครับ คนที่ ยางไม่ลงถ้วยนะครับเราก็ควรที่จะไม่ให้ตรงนี้เปียกนะครับแล้วก็ตอกท่อให้มิดชิดแต่อย่าเพิ่งตอกนะครับอย่าเพิ่งตอกเรากรีดดูก่อนนะครับกรีดดูก่อนว่าอาบหน้าแน่นอนไหมหรือไม่อาบหน้านะครับ นี่นะครับ อย่างนี้นะครับ อ่าก็จะลักษณะไม่ลงถ้วยนะครับหรือยางที่อาบหน้านะครับ คนที่กรีดนะครับจำใจต้องกรีดนะครับ ก็เราก็จะปักตรงนี้นะครับยังไงก็อาบหน้าแน่นอนนะครับยังไงก็อาบหน้าแน่นอนนะครับเป็นแบบนี้นะฮะเป็นแบบนี้นะครับ สมพรเคยแนะนำเสนอทำคลิปไปแล้วเที่ยวหนึ่งนะครับแต่ตรงนี้เทคนิคตรงนี้จะดีกว่านะครับจะดีกว่าโดยการคิดค้นนะครับเราก็มาแก้ไขอย่างไรนะครับแก้ไขอย่างไรโดยต้นที่สองนะครับจะไม่ให้อาบหน้า โดยใช้มีดอันเดิมนะครับหรือคลองเดิมนะครับหรือคลองเดิม
เอาหูผิด
นะครับมีดคลองเดิมนะครับทีนี้เราไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับดูอีกต้นหนึ่งใช้มีดคลองเดิมเล่มเดิมนะครับกรีดแบบไม่ให้อาบหน้านะครับทีนี้จะไม่ให้อาบหน้าเลยนะครับจะไม่ให้อาบหน้าเลยนะครับ เดี๋ยวตากล้องเหยียบมีด สมพรไม่ได้ ตัวนี้แนะนำทำคลิปให้ดูเฉยๆนะครับปล่อยเทคนิคให้ดูเฉยๆนะครับ ยางสมพรโดนลาด เมื่อคืนนะครับยางไม่ได้หยอดน้ำกรดนะฮะก็จะไม่แข็งตัวเยอะนะครับ เราก็ ปาดตรงนี้ออกก่อนนะครับเพื่อที่ไม่ให้เปียกชื้นนะครับ น้ำยางก็จะได้ไหลลงถ้วยดีนะครับอย่าเพิ่งตอกท่อนะครับต้องแกะท่อนะครับทีนี้เรามาดูเทคนิคนะครับ เอ่อถ้ามีดของเดิมแปดห้านะครับมีดเล่มนี้ก็จะหมดแล้วเดี๋ยวเที่ยวหน้าสมพรก็จะซื้อมีดมารีวิวให้ชมแล้วก็แต่งมีดให้ชมนะครับ ก็เราจะใช้เทียบหน้าแบบนี้นะครับแต่เอียงหูขึ้นนะครับเวลาปักจิกให้เอียงหูขึ้นแบบนี้นะครับแล้วเจือนออกนะครับตวัดมีดออกแบบนี้นะครับเพื่อที่จะให้เปลือกไม้สมดุลนะครับสมดุลเอียงขึ้นมาด้านบนให้ยางมันไหลลงตามคลองนะครับไม่ให้ลงมาข้างล่างนะครับแล้วมาตอกท่อประจุดตรงนี้นะครับก็จะหยดลงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเปียกจนเกินไปเราจำใจต้องกรีดให้ใช้มีดคลองเล็กนะครับต้นต่อไปก็จะใช้มีดคลองเล็กมีดเล่มนี้มีดเล่มใหม่ด้วยนะครับผมยืมก่อของสาวผู้ไทยยายเตื่อยมานะครับเดี๋ยวของผมก็จะได้คิวซื้อแล้วนะครับส่วนของนี่เป็นของสาวผู้ไทยยายเตื่อยโดยเป็นคลองหกสิบห้านะครับคลองหกสิบห้าเวลาเรากรีดนะครับ กรีดการเปลี่ยนคลองนะครับการเปลี่ยนคลองมีดจะใช้รูดเบาๆนะครับเพื่อที่เอา ธรรมดานะครับ เพื่อที่ขูดขูดธรรมดาเฉยๆนะครับยางหน้าชื้นหน้าเปียกหรือหน้าเอือดนะครับไม่ให้เสียหายเยอะเกินไปนะครับจำใจต้องกรีดนะครับเน้นย้ำนะครับด้วยจะปัญหาอะไรใดทั้งสิ้นนะครับสมพรก็จะวางไว้ก่อนทีนี้ในการแควกนะครับ ในการแกะหรือแงะนะครับเราปักเส้นหน้าไปก่อนนะครับปักที่เส้นหน้าที่เราขีดไว้นะครับปักแล้วตวัดออกนะครับให้ได้ท่อน้ำยางนะครับโดยเทียบหน้ากรีดแบบนี้นะครับกรีดแบบนี้นะครับ ให้คลองมีดของเรานะครับอย่าให้น้ำยางมันล้นออกไปนะครับแบบนี้นะครับไวหน่อยนะฮะไวหน่อยนะครับ เดี๋ยวเลอะมีดนะครับ นี่นะครับ พอนี้เราก็ตอกท่อตรงนี้เลยนะครับตอกท่อที่ที่ตรงนี้เลยนะครับ ที่ตรงนี้เลยนะครับ น้ำยางก็จะไหลลงมาโดยที่จะไม่อาบหน้านะครับโดยที่จะไม่อาบหน้านะครับทีนี้ มีดเล่มนี้จะไม่ค่อยสมดุลสักเท่าไหร่เราก็มาเปลี่ยนคองเล็กนะครับเราก็มาเปลี่ยนคองเล็กกันนะครับ มีดเล่มนี้สมพรก็เก็บไว้เลยนะครับเก็บไว้เลยโดยใช้ของเล็กที่ยืมเสาไทยยายเตื่อยมานะครับก็จะเป็นคองหกสิบห้านะครับมีดคองเล็กมีดเล่มใหม่กรีดเมื่อคืนที่โดนฝนลาดแล้วก็ยังไม่ได้รับด้วยนะครับเราก็มาชมต้นต่อไปนะครับว่ามีดคองเล็กกับมีดที่กรีดแล้วธรรมดาให้อาบหน้าเป็นคองแปดสิบห้าแล้วก็กรีดแบบปรับปรุงก็ยังอาบหน้าเล็กน้อยนะครับทีนี้ก็ของเล็กจะไม่ให้อาบหน้าเลยนะครับจะไม่ให้อาบหน้าเลยเดี๋ยวมาชมต้นนี้ครับ เขาก็บอกว่าสมพรตัดทำไมไม่เก่าๆนะครับลองดูมีดใหม่ตัดเป็นหรือเปล่าเขาว่าอย่างนี้นะครับ นะครับ เราพลิกดูก่อนนะครับแล้วก็ดึงออกมานะครับดึงออกมาแล้วก็ปล่อยนะครับอาจจะใช้เวลานานเหมือนเหมือนเราตัดธรรมดานะครับ ยางหน้าเอือดเป็นธรรมดานะครับสำหรับเจ้าของสวนอนุญาตด้วยนะครับแล้วก็เน้นย้ำมีความจำใจแล้วก็จำเป็นจะต้องกรีดนะครับ ก็ขูดตรงนี้นะครับขูดตรงนี้ออกก่อนนะครับกรีดได้หรือเปล่าพี่น้อง นะครับปักเหมือนเดิมนะครับปักเหมือนเดิม นะครับขูดเล็กน้อยนะครับ ขูดเล็กน้อยบางๆนะครับขูดเล็กน้อยบางๆนะครับ ยกออกเลย นะครับสังเกตว่านะครับถ้าเราเปลี่ยนคลองมีดนะครับถ้าเราเปลี่ยนคลองมีดเสร็จแล้วนะครับ น้ำยางเราก็จะไม่มีการอาบหน้านะครับจากเดิม
จากเดิมนะครับเคยใช้คองมีดแปดสิบห้านะครับแล้วก็มาใช้มีดคองมีดหกสิบห้านะครับกรีดต้นนี้นะครับสำหรับคองมีดแปดสิบห้าที่เรากรีดมันก็จะมีอาบหน้าเล็กน้อยนะครับหรือเยอะเลยนะครับหรือเยอะเลยนะครับเป็นบางท่านนะครับแนะนำเทคนิคให้เวลา อัตคัดหรือจำเป็นนะครับจะต้องกรีดเน้นย้ำนะครับเจ้าของสวนต้องอนุญาตนะครับแล้วก็ คลองมีดตัวนี้นะครับปกติเรากรีดเทียบหน้าหรือจะยังไงก็ช่างนะครับ คลองน้ำยางของเรานะครับเปลือกไม้ของเรามันจะแบนมันจะแบนลงมาหรือขยายลงมานะครับมันจะทำให้น้ำยางไหลลงมาอาบหน้านะครับไม่ลงถ้วยนะครับแต่ถ้าเป็นคลองหกสิบห้านะครับคลองเล็กที่เราเปลี่ยนคลองมีดนะฮะที่เราเปลี่ยนคลองมีด เทียบหน้าแบบนี้นะครับแล้วกรีดขูดลงเล็กน้อยนะครับเพื่อที่ให้หูมีดของเรามันชันขึ้นนะครับแล้วคลองมีดคลองคลองน้ำยางของเราหรือเปลือกไม้ของเรามันก็จะนำร่องน้ำยางโดยไม่ให้อาบหน้านะครับก็มาสู่ลงท่อนะครับเน้นย้ำนะครับถ้าเราตอก ต้องตอกชิดนะครับต้องตอกชิดกับที่ปล่อยคลองน้ำร่องน้ำยางนะครับแล้วก็อย่าปล่อยยาวนะครับต้องดึงออกมาตอกใหม่แล้ววันหลังค่อยมาตอกเหมือนเดิมที่หน้ายางไม่เปียกนะครับแนะนำเทคนิคเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับบุคคล ชาวเกษตรกรสวนยางทุกท่านที่จำเป็นจะต้องกรีดนะครับ เราเปลี่ยนคลองมีดแล้วนะครับขั้นเดิมนะครับสมพรขอรินน้ำออกก่อนพ่อยางของสมพรโดนฝนลาดนะครับโดนฝนลาดนะครับก็จะ แควกออกนะครับเราก็เทน้ำเลี้ยงทิ้งไปเลยนะครับเพราะว่ายางอมน้ำฝนอยู่แล้วนะครับก็จะค้างไว้เอาไม้ค้างไว้เพื่อไม่ให้น้ำยางใหม่นะครับจะล้นนะครับเพราะว่ายางเริ่มกลมแล้วนะครับทีนี้เราก็มาดูนะครับยางที่ค้างนะครับยางที่อมน้ำฝนแล้วก็จะมีน้ำเปรี้ยวหรือน้ำเลี้ยงไหลออกมาเหมือนเดิมนะครับก็ไว้เล็กน้อยเพราะยางเราไม่ได้หยอดน้ำกรดนะครับก็รินออกแล้วก็วางนะครับวางปุ๊บไม้ค้ำกันล้มนะครับ นี่เรามาดูคลองมีดหกสิบห้านะครับคลองมีดหกสิบห้านะครับสมพรก็จะกรีดให้ดูโอ้มีดใหม่ด้วยไม่เคยกรีดนะเนี่ยยืมของมาเนี่ยของสาวผู้ไทยเนี่ย นะครับคลองหกสิบห้านะครับก็จะแควกหรือปัก เส้นหน้านะครับปักที่เส้นหน้านะครับเพื่อให้ได้ท่อน้ำยางนะครับขูดเบาๆนะครับขูดธรรมดานะครับไม่ต้องซอยมากนะครับขูดธรรมดาและอย่าให้เข้าเนื้อนะครับ ขูดธรรมดานะครับ แล้วก็ปล่อยให้น้ำร่องลงมานะครับปล่อย นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเราเปลี่ยนคลองมีดแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
นะครับเป็นเทคนิคเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับสำหรับเปลี่ยนคองมีดในการที่กรีดยางหน้าเอือดไม่ให้อาบหน้านะครับก็เปลี่ยนคองมีดนะครับหรือเปลี่ยนมีดนะครับจากคองใหญ่มาเป็นคองเล็กนะครับท่านใดที่สนใจเทคนิคกับสมพรนะครับคือการทำนี่คือหนึ่งนะครับทำคลิปครั้งนี้นะครับสมพรแก้ปัญหา ไปเรื่อยๆนะครับแก้ปัญหาไปเรื่อยๆบางครั้งเราโดนฝนเล็กน้อยนะครับก็จะเปียกเล็กน้อยส่วนนี้ก็จะไม่เปียกนะครับจำใจต้องกรีดนะครับ กรีดแล้วก็อาบหน้านะครับไม่ลงถ้วยนะครับสมพรก็เลยมาคิดค้นวิธีให้นะครับแต่เน้นย้ำแล้วก็แนะนำแล้วก็เตือนด้วยนะครับสำหรับหน้ายางเอือดหรือเปียกนะครับไม่สมควรที่จะกรีดนะครับถ้ากรีดแล้วจะทำให้ยางตายนึ่งหรือติดเชื้อนะครับ แนะนำนะครับแนะนำเสร็จแล้วนะครับสมพรก็มีเทคนิคดีๆมาบอกเรื่อยๆนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์แล้วก็ กด subscribe ติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราไปเจอกันที่ครับเพราะว่าช่วงนี้สมพรไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะครับต้องตัดหญ้าตั้งคนเดียวด้วยนะครับคนเดียวด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะออกคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับผม